1 2 3เช็ดโนได้มาแล้วครับ Greed Hunt ก็สไตล์เดิมครับคิวครับ ไป ท่านก็เข้าไปดูในแบบกันเลยครับ Let's go เรามาอยู่กับในแมปแล้วนะ เดี๋ยวผมวางตัวเงินแล้วก็ไปตอนที่เงินผมพร้อมแล้วดีกว่าครับ โอเคครับ ก็ฟาร์มเงินเสร็จแล้วเนาะ จะวางตัวเลยนะครับผม ค่าวางก็ 1,300 นะครับ วางไปครับ ถ้าโจมตีก็เป็นการ ปัดมือครับ แล้วก็มี คลื่นพลังนะครับ นี่ครับเห็นไหม ปัดมือแล้วทรงพลังครับ อัพเลยนะครับ ขั้นแรกก็เพิ่มมา1,000 กว่านะ เรื่อง stat ผมไม่ขอพูดมากครับ เพราะว่า stat ของแต่ละคนแม่งไม่เหมือนกันนะครับ นั่นแหละครับ ก็เลยไม่อยากพูดอะไรเยอะนะ ก็อัพไปเลยครับ ก็ จะอัพจนถึงอีกท่าเลยนะครับ นี่ครับ อันนี้อีกท่าคือ Frog Combo กดไปเลยครับ นี่ครับ เห็นไหม เป็นท่าพุ่งไปครับ แล้วก็ใช้กรงเล็บฟาดฟัน แล้วก็อัพไปเลยครับ Frog Hunt ครับ ท่าใหม่ครับ กดไปเลย อยู่ อ๋อ เป็นการปล่อยคลื่นพลังแล้วก็ นั่นแหละ ปล่อยคลื่นพลังแล้วก็นั่นครับ Frog Combo เอ๊ะ เดี๋ยว ปล่อยใหม่ดิ นี่ครับ ปล่อยคลื่นพลัง อุ้ย อะไรอ่ะ อิสถานะ Slasher 3% น่าจะตีโอกาสตี ติดเลือดอีก 3% นะครับ ก็อัพเลยครับ หมดแล้ว ตัวมีแค่นี้จริงเหรอวะ แต่ตัวมันก็เท่อยู่นะ นี่ครับ เนี่ย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยครับสำหรับวันนี้ครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ